สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ FT01 นั่นเองครับนี่ ล็อตฮ่องกงนะกล่องนี้นะ ให้ดูเต็มที่ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับ กล่องนี้นะครับก็มีอยู่ 5 ชิ้นนะครับโมเดล 3 เสา 1 ฐาน 1 ครับผมเริ่มกันที่โมเดลก่อนนะนี่เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะ เพราะว่ามันมีหลายชิ้นส่วนนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีแขนนะ แล้วก็ใส่แขนเข้าไป ต้องดูดีๆแขนใส่ไง นี่ครับมันก็จะมี ร่องอยู่ปั๊บนี่ใส่เข้าไปแล้วเป็นไง Gear Fourth นี่ โอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โห รายละเอียดหน้าตา อย่างเท่ ดูด้านหลัง ลายทานตะวันนะครับผมนี่ สวยแขน นี่ครับดีทำดีมากๆบอกเลยว่าดีมากๆ ตาปั๊มอยู่ใต้อันนี้นะนี่ เพื่อนๆนะ โอเค 2016 China นะ แล้วก็จะมีตัวควัน อันนี้คือประกอบยากมากนะเพื่อนๆอันนี้ผมขอบอกเลย มันจะอยู่อารมณ์ประมาณเนี้ย เนี่ยเสียบเข้าตรงเนี้ย เห็นไหม คือแบบยากอ่ะต้องจัดระเบียบดีๆก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็อันนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้โอ้โหแบบ คือใส่ยากมากนะเดี๋ยวผมขอใส่ให้เพื่อนๆดูนะแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ ก็คือมันจะมีล็อกตรงนี้1จุด ตรงนี้1จุด นะครับ แค่นั้นแต่คราวนี้ไอตัวควันเนี่ยมันไม่คงที่ใช่ไหมแล้วผมก็ใช้เทคนิคคือเอามาคล้องตัวผ้านี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือเอามาคล้องเท้าของลูฟี่เห็นไหม ให้มันช่วยดันทรงพอดันทรงเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ารูปเนี่ยก็คือใส่ยากมากตรงนี้ นะมันหลุดไง ก็ต้อง adjust นิดนึงนะครับนี่โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเอ้ยผมลืมให้ดูเสากระถานเลย <laughs> นี่ เสานะเขียนคำว่า A นะเพื่อนๆนะ นี่นะ A เห็นไหมเนาะนี่ A แล้วก็หาร นี่ A เหมือนกันเห็นไหม โอเค เดี๋ยวประกอบ ชึบนะ นี่ใส่กลางหลังเลย ปากเขาให้ แปงแปงแล้วก็ฐานมาใส่ เรียบร้อยครับ อุ้ย เสียหมดเกียร์ซี อ่ะ โอเค ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ